สวัสดีครับแก วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะจ๊ะ เราอยู่ใน map ที่มันเป็นลิฟต์อีกแล้ว ลิฟต์แล้ว ลิฟต์อีก ลิฟต์ขนาดลิฟต์ยังมีลิฟต์และขนาดลิฟต์ก็ยังลิฟต์เลย มา เรามาดูกันดีกว่านะครับ ซึ่งแบบนี้บอกตรงๆว่าไม่เคยเล่นมาก่อน อันนี้กดอะไรวะ ขายแล้วหนึ่งน้อง นี่คือใครอะ มา เรามาดู map แรกกันดีกว่าครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงชัดเนาะ เออ ชัดอยู่เนาะ อาจจะพูดเร็วนิดนึงครับ เพราะว่าเราแหกปากไม่ได้ <laughs> พอปิดเสียงไว้อาจจะไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะ เออ งงเนาะว่าทำไมเกมพวกนี้มันปิด music ไม่ได้อะ หรือว่ามันปิดได้วะ อ้าว มีอะไรเมื่อกี้ เดินผ่านเฉยเลย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าโอเค โอ้ยแป๊บนึง อ่ะ มาที่ด่านต่อไปนะเกนะ เป็น Among Us แล้วหนึ่ง เออ เอา เดี๋ยว ไม่ชอบตอนที่มันปิดไฟเลยอะแก อ๋อ ก็แค่ออกมาฆ่ากันนั่นเอง ไหนอะ มาฆ่าฉันมา มาเลย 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 ตอนนี้สีแดงเป็นฆาตกรนะครับ แล้วก็ ฝาดชิงชิงบายบายบาย ซิงซิงซิงอะแก ตอนนี้เราก็ผ่านนะฮะ ตอนนี้เราได้คอนเท่าไหร่อ่ะ688แล้วหรอ ทำไมได้เยอะจัง ทำไมได้ง่ายจัง มา ของฉันจ้า อีนี่ ไปฝั่งนี้ดีกว่า มันค่อยไม่มีคนมา ล่าเหรอ อยู่ไหนอ่ะ เธออยู่ไหน ผีอยู่ไหนไม่รู้ เก็บเหรียญก่อน ไม่สนผีทั้งนั้น จะเก็บเงิน ฉันจะเก็บเงิน อ้าว ตกใจหมด มาเหรอ ไหนอะ ในผีอะ อ้าว นึกว่าหนีผีกันมา เอ ฮัลโหล วาย อ๋อ นี่ไง อ๋อ ฆาตกรเหรอ แกเป็นฆาตกร แต่ว่าแมปน่ากลัวใช้ได้อยู่นะแก ไม่ขี้ๆนะ แป๊บนึงเกมมัน มีคนไอจีมาหาเรา ไฟแนนซ์เฟดดี้เหรอแก ปิด อุ๊ย เฮียมึง ตกใจ มาเลย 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 โอ้โห โอ้โห ชิก้าแล้วก็ผีปะ มันจะล่าไหม มันจะล่าตอนไหน เปิด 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 เกือบตายแกมีฟ็อกซี่ด้วย เออันนี้ก็ล่าเหมือนกันนะฮะ พูดถึงอะโอ้ปิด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  ไม่ได้ปิดปิดปิด โอ้ย6 โมงแล้ว ปิดก็ไม่ได้นะประเด็นอะ <laughs> ทำไมมันไม่ปิดให้ฉันอะแก งงเวอร์ต่อไปเป็นแบบอะไรเอ่ย อุ๊ย อุ๊ยหมาป่าเสียวๆโอ้ย มีคนเก็บเงินไปแล้วอะเรา ไปฝั่งไหนดีแกไปฝั่งนี้ก็ได้ ไหนอะ อ๋ออุ้ยมันวิ่งเร็วอะเนี่ย มันวิ่งเร็วอยู่นะแก แต่ว่าเรา วายวายวายมาเดินมาเดินว้า เออ อะไรเนี่ยไอ้ห่านี่วิ่งเร็วใช่ไหมหาย อีเวน ก็อย่างว่าเนาะหมาป่ามันต้องวิ่งเร็วอยู่แล้วแกเอา มี jump scare ด้วยเว้ย วาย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 มันก็มาสิเอ้า อุ้ยมีคนรอดด้วยอ่ะมันไม่เข้ามาในลิฟต์เลยอ่ะ <laughs> งงเวอร์ ดูดิมันมีเพลงอ่ะปิดได้ปะ มายังมายัง มายังมายัง เราก็ไม่รอดเราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจะมาเก็บเหรียญเนาะ นี่คืออะไรเอา งง มีทางกลับบ้านได้ไหม แล้วผีอยู่ไหนอะ อ้าว แล้วผีอยู่ไหน ฉันงงมาก ถ้าเรามีตังค์เราจะซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยฮะ มันน่าจะมีหลุมให้เราอุ้ย แก SCP หรอ เออนี่ไงเป็นหมออ๋อมันจะมีผีตั้งแต่เราเข้ามาเลยใช่ปะ เออก็ดีเหมือนกันนะแบบไม่ต้องมารี respawn ใหม่นะจ๊ะ ก็เก็บไปเลย เออ อุ้ย มาเหรอ ยัง เปิดได้ไหมอ่ะ เราไม่กล้าไปเลยแกเพราะว่าเดี๋ยวมันตามเรามา อยากออกไปหน้าล็อบบี้มากเลยเพราะว่าอยากไปแบบมีตังค์เท่านี้มันซื้ออะไรได้บ้างอะ เดี๋ยว เราอัดกี่โมงแล้วแกเว้ยใกล้แล้ว4 นาที อ๋ออันนี้ เฮ้ยอันนี้หลอนอยู่นะ เหยียบได้ไหมอะ ไอ้พื้นลาวามันเหยียบได้ปะ เฮ้ย เราเจอกุญแจแล้วแก ตายไหมไม่ตาย อ๋อนี่ไง เจอหลุมแล้ว ลาก่อนค่ะนี่ นี่เหรอมันซื้อได้ใช่ปะ เอาอะไรดีอะ โอ้โห มันเยอะมากเลยอะ อยากได้แบบเร็วๆอะมีไหม มันวิ่งเร็วขึ้นยังไงวะ โอ้ยเร็วเกิน อันนี้ต้องใช้เงินหรอ อะไรวะ วันนี้เท่มากอะแก Siren Head ได้หรอ ลูกโป่งมาทำไมอะ แม่คาถาอะไรอะ1 ดาวเหรอแซกโซโฟนมาทำไมอะฮะ แต่ว่าไฟก็เท่ว่ะแต่นี่เท่กว่า เอาแลมโบมาทำไมแต่ก็เห็นว่ามันแพงกว่าก็นึกว่ามันจะมีอะไรพิเศษขึ้นมา ความจริงแล้วเหมือนเดิมเหรอ <gasps> นี่ไงฉันเจอแล้ว speed แต่ว่าห้ามตายเหรอหรือยังไง อ่ะ กดซื้อดู มันมีลิมิตไหมอ่ะ <laughs> มันมีเวลาปะวะ ซื้ออะไรอีกดี เดี๋ยวเราเก็บหัวกะโหลกมาซื้อนี้ก็ได้เกียร์เท่มาก มีแค่นี้แหละปึ๊บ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  อันนี้โซนอะไรอ่ะ เอออันเนี้ยฉันได้กุญแจมาทำไงอะ เนี่ย คืออะไรอะ เออได้กุญแจอะ อ๋อเหรอ เฮ้ยแก เอาไฟดีกว่าเท่ดี โอเคเอาแล้วเราจะออกไงอะ อ๋อ เออเลิศเลิศเลิศ อย่างงี้ก็มีว่ะอุ้ยตกใจ อ้าว เร็วขึ้นไหม <laughs> กินนี้ก่อน แล้วก็อันนี้น่าจะวิ่งเร็วขึ้นอยู่นะครับ มั้ง อันนั้นก็จะเป็นครูใช่ปะ ฉันจำไม่ผิดนะ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เชี่ยจริง ต้องกินละกิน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 เออนั่นแหละ ครูตัวแม่งโคตรใหญ่เลยสัตว์ เอ็นเอเอ็นเอ เปิดสิเปิดเออ คือเราต้องหาหลุมใช่ไหมตอนเนี้ย โอ้โอ้ อ๋อคุยในห้องนั้น หลุมมันอยู่ไหนวะ หลุมอยู่ในห้องนี้เปล่า โอ้ย แปลว่าแต่ละแมปมันจะมีหลุมอยู่ของมันอยู่ใช่ปะ ไม่รู้นะเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่ารู้สึกปวดหัวไงไม่รู้อะ ขอแบบนี้แมปสุดท้ายแล้วกันอ๋อโอเค กินก่อน มา วิ่งเลยอุ้ยวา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 ยมาเด้ออุ้ย เพื่อนเราไปแล้วแกเพื่อนเราไปแล้วทางสะดวก บ๊ายบาย JP เก็บมันนะครับเก็บมัน แลมโบดีกว่าแกเฮ้ย แลมโบวิ่งไวขึ้นปะ วิ่งไวกว่า เอา เออ แลมโบวิ่งไวกว่านะฮะ เออก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะจริงๆนะแม่ Dead Hell อะไรวะมันนรกจริงเหรอ ตัวอะไรจะออกมาดูหน้าได้ไหมอ๋อไอตัวนี้ว้าวสปอนตัวหน้ากูเลยอีพีอ่ะไปแล้วแกบ๊ายบาย